สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจชุดหนึ่งนะครับ เป็นข้อมูลจากตำรวจเลยที่ออกมาเตือนภัยเรื่องกลโกงออนไลน์ ที่กำลังระบาดหนักมากๆ คือไอ้พวกเพจปลอมที่บอกว่ารับซื้อเสื้อผ้ามือสองนะครับ กลายเป็นว่าคนเสียเงินกันเยอะมากน่าเสียดายจริง
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นประเด็นร้อนเลยนะ คือข้อมูลจากตำรวจเนี่ยชี้ชัดเลยว่าโกลโกงมันเอ่อซับซ้อนกว่าที่เราคิด และมันกระจายไปเยอะมากค่ะ มีคนเสียหายตั้งแต่หลักแสนเอ่อบางทีไปถึงหลักล้านเลยนะคะ
ๆ โห ล้านเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ อยากจะมาถอดวิธีของมิจฉาชีพกลุ่มนี้แหละค่ะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยแหละ เพื่อให้เราเราท่านๆ รู้ทัน แล้วก็จะได้ป้องกันตัวเองได้ หรือถ้าเผลอไปแล้วจะได้รู้ว่าต้องทำยังไงต่อค่ะ
ดีเลยครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยนะครับ เอ่อ จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยดูเหมือนจุดเริ่มต้นมันง่ายมากๆเลย คือหลายคนก็อยากเคลียร์ตู้เสื้อผ้าที่บ้านใช่ไหมครับ เสื้อผ้ามันล้นตู้ พอคิดจะขายก็อาจจะไปเจอโฆษณาในโซเชียลมีเดียเนี่ยแหละ เด้งขึ้นมาบอกรับซื้อเสื้อผ้ามือสอง บางทีบอกมารับถึงบ้านด้วยซ้ำ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วหน้าเพจเขาก็ทำซะดูดีเลยนะ มีรีวิว มีคนตามเยอะ แอดมินก็ตอบดีเชียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ความน่าเชื่อถือนี่แหละค่ะ คือกับดักแรกเลย คือเขาลงทุนสร้างภาพลักษณ์ให้ดูดีมากๆ พอมีคนสนใจทักไปใช่ไหมคะ เขาก็จะเอ่อชวนเข้ากลุ่มไลน์เลยค่ะ เป็น Open Chat
อ๋อ เข้ากลุ่มไลน์
ใช่ค่ะ อ้างว่าในนั้นน่ะ มีลูกค้าเยอะแยะรอซื้ออยู่ทำให้ดูเหมือนอุ๊ย ช่องทางนี้ดีจังขายได้เร็วแน่ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับว่าทำไมคนถึงหลงเชื่อง่ายๆ พอเข้าไปในกลุ่มแล้วโพสต์ขาย ก็จะมีคนเอ่อเหมือนหน้าม้าทักเข้ามาทำทีสนใจซื้อจริง ๆ เลย
ใช่ค่ะ ใครคุยตกลงราคากันเรียบร้อยเลยนะ ดูเหมือนปกติทุกอย่าง
ใช่ ดูเหมือนจะดีแล้ว แต่พอถึงตอนสำคัญ ตอนจะจ่ายเงินกลับมาถามว่า
มีรหัสผู้ขายไหมคะ อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ หรืออ้างเรื่องค่าธรรมเนียมอะไรสักอย่าง ค่าคอมมิชชั่น หรือบอกว่าต้องลงทะเบียนก่อน ต้องจ่ายเงินก่อน
อืมหืม ตรงนี้แหละค่ะ จุดที่แบบน่าสนใจมาก จากข้อมูลตำรวจนะคะ เขาใช้จิตวิทยาเลย คือทำให้เหยื่อรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่มันเป็นขั้นตอนทำธุรกิจปกตินี่นา อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายบ้างแหละ ค่าดำเนินการอะไรงี้
อ่า ใช่ใช่คิดไปว่ามันเป็นเรื่องปกติ
ใช่ค่ะ พอเหยื่อเริ่มลังเล กลับไปถามแอดมินเพจเขาก็จะส่งเลขบัญชีมาให้เลย ให้โอนเงิน ซึ่งตอนแรก ๆ มักจะไม่เยอะค่ะ อาจจะแค่หลักร้อยหรือพันต้นๆ อ้างว่าเป็นค่าสมัครสมาชิก ค่าเปิดระบบอะไรแบบนี้
แต่พอเราโอนก้อนแรกไปแล้วนี่สิครับ โอ้โห ปัญหามันเพิ่งเริ่มเลย คือข้อมูลบอกว่ามิจฉาชีพเขาก็จะอ้างทันทีเลยว่าเราทำผิดขั้นตอน
ใช่ค่ะ อ้างสารพัดเลย เช่น ใส่ข้อมูลผิด ลืมกรอกรหัส ยอดเงินไม่ตรง หรือว่าระบบมันล็อกไปแล้ว
ครับครับ
ต้องโอนเงินเพิ่มเข้าไปอีกนะ ถึงจะแก้ได้ถึงจะปลดล็อกได้
โหฟังดูแล้วแบบน่าตกใจมากที่ยอดเงินมันบานปลายไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาจะสร้างสถานการณ์กดดันมาก ๆ ทำให้เหยื่อรู้สึกผิด รู้สึกว่าเป็นความผิดเราเอง ทำให้ตกใจ กลัวว่าจะขายของไม่ได้แล้ว กลัวเงินที่โอนไปก้อนแรกจะสูญเปล่า
อ๋อ เล่นกับความรู้สึก
ใช่ค่ะ เลยรีบโอนเพิ่มไปอีกตามที่เขาบอก วนไปเรื่อย ๆ เลยค่ะ จากหลักพันกลายเป็นหมื่นเป็นแสน บางเคสนะคะ ที่ตำรวจเจอเสียหายเป็นล้านก็มี เพราะโดนหลอกให้โอนเงินค้ำประกันเท่ากับมูลค่าของที่จะขายอะค่ะ
โอ้โห
มันคือการใช้ประโยชน์จากความรู้สึกผิด แล้วก็หลักจิตวิทยาที่ว่าเออเสียไปแล้วก็อยากเอาคืนให้ได้ sunk cost fallacy นะคะ
ฟังดูน่ากลัวจริง ๆ ครับ งั้นจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา สัญญาณเตือนที่ชัดเจนที่สุดเลยที่เราต้องระวังมาก ๆ คืออะไรบ้างครับ
สรุปจากข้อมูลตำรวจนะคะ มี สาม ข้อหลักๆ เลยค่ะที่ต้องจำ หนึ่ง คือเจอโฆษณาเพจ รับซื้อเสื้อผ้ามือสอง ที่ดูดีเกินจริง โปรไฟล์สวยหรูมากๆ
ครับ
สอง ถูกชักชวนให้เข้าไปคุยหรือทำธุรกรรมต่อในกลุ่ม ไลน์ หรือ Open Chat
อือหือ
และ สาม ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ คือถูกขอให้โอนเงินก่อน ไม่ว่าจะอ้างว่าเป็นค่าอะไรก็ตาม ค่าสมัคร ค่าธรรมเนียม ค่าเปิดบัญชี ค่าแก้ข้อมูลผิดพลาด ค่าค้ำประกันสารพัดค่า จำไว้เลยค่ะ ถ้าเราจะขายของเราต้องเป็นฝ่ายได้รับเงินนะคะ ไม่ใช่ฝ่ายที่ต้องจ่ายเงินออกไปก่อน
ชัดเจนมากครับ ข้อ สาม นี่สำคัญจริง ๆ ห้ามโอนก่อนเด็ดขาด แล้วถ้าเอ่อถ้าเกิดมีคนพลาดท่าไปแล้ว โอนเงินไปแล้วจริง ๆ เนี่ย ควรจะทำยังไงเป็นอันดับแรกเลยครับ
ทันทีที่รู้ตัวว่า เอ๊ะ โดนหลอกแล้วแน่ ๆ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะคะ คือรีบโทรศัพท์ไปที่ศูนย์ เอ โอ ซี ค่ะ ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ เบอร์ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ค่ะ โทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะครับ
ใช่ค่ะ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เพื่อแจ้งอายัดบัญชีธนาคารปลายทางที่เราโอนไป แล้วก็บัญชีทอดๆต่อๆไป ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นนะคะ ต้องรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเลย พวกข้อความแชท สลิปโอนเงินต่างๆ เนี่ยค่ะ แล้วรีบไปแจ้งความกับตำรวจที่สถานีตำรวจใกล้บ้าน หรือแจ้งความออนไลน์ก็ได้ค่ะ
ครับ แจ้งความด้วย
ใช่ค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างคือ ต้องคอยติดตามความคืบหน้ากับพนักงานสอบสวนเป็นระยะระยะนะคะ อาจจะทุกเดือนโทรถามความคืบหน้าเรื่องการออกหมายเรียก หรือหมายจับเจ้าของบัญชีม้า บัญชีที่มิจฉาชีพใช้เป็นทางผ่านนะคะ เพราะแค่การอายัดบัญชีอย่างเดียวอาจจะไม่พอ ต้องมีการดำเนินคดีกับคนที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ละเอียดมาก ๆ เลย สรุปได้ง่าย ๆ เลยนะครับว่า ถ้าเจอเพจรับซื้อเสื้อผ้ามือสอง แล้วมาชวนเข้ากลุ่มไลน์จากนั้นขอให้เราโอนเงินค่าอะไรก็แล้วแต่ ก่อนที่เราจะได้เงินค่าของเนี่ย ให้รู้ตัวไว้เลยตั้งธงแดงไว้เลยว่านี่คือมิจฉาชีพแน่นอน
ถูกต้องที่สุดค่ะ และถ้าตกเป็นเหยื่อแล้วจริง ๆ การโทรแจ้ง หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่ง แล้วก็รีบไปแจ้งความคือสิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องทำทันทีเลยค่ะ เพื่อพยายามยับยั้งความเสียหาย แล้วก็เริ่มกระบวนการทางกฎหมายให้เร็วที่สุดค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเอ่อสุดท้ายนี้มีประเด็นที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนิดนึงนะครับ คือนอกจากเรื่องเสื้อผ้ามือสองแล้วเนี่ย ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้มันทำให้เราต้องกลับมาคิดว่าเออเราจะสร้างภูมิคุ้มกันทางความคิดให้ตัวเองยังไงดี ในการรับมือกับข้อเสนอออนไลน์ต่างๆ ที่มันดูดีเกินจริง หรือเรียกร้องให้เราจ่ายเงินก่อนเสมอ โดยที่เราก็ไม่ต้องกลายเป็นคนขี้ระแวงไปซะทุกอย่างนะครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีค่ะ
มันพอจะมีวิธีคิดหรือว่านิสัยเล็ก ๆ น้อย ๆ อะไรบ้างไหมครับ ที่จะช่วยให้เราแบบช้าลงนิดนึง หยุดคิด ตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบมากขึ้น ก่อนที่จะกดโอนเงินไปในโลกดิจิทัลที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมดแบบนี้ครับ